ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <coughs> คนควายใหญ่
คนควายใหญ่ มื้อนี้นะคะเฮาก็มาตามคำเรียกร้องนะคะ มี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านบอกว่า โอ้คันอยากได้ความรู้จากปราชญ์ควายเนี่ยขอมาเบิ่งอั่นนะพ่อเสมียนให้แหน่ว่าซั่นค่ะ
มือมือนี้ก็มาแล้วครับเพราะว่าจะมาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าช่วงอุดรกับโรคระบาดรุนแรงกับปากก้าเขาคอกพ่อเราได้แล้วครับ มือนี้กับโรคจางแล้วนะครับ ก็เลยมาขอความรู้จากพ่อเรามาเบิ่งว่าต้นตระกูลของควายงามอุดรเนี่ยต้องพ่อเสมียนนะครับเจ้าของเบิ้มพระเจ้าของเบิ้มเจ้าของเพชรอุดร ควายในคอกสิเป็นยังไงนะครับ ต้นสายเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังพ่อเสมียนหมายใช้กันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเบียร์ครับเอาพ่อได้รับตัวบาทเนี่ย
ครับ
ไอ้
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ผม พ่อเสมียนนะครับ
ว่าเป็นยังไง
พ่อเสมียนหมายชัยครับ เจ้าของเจ้าของเพชรอุดรเจ้าของปู่เบิ้มครับ
อื
เป็นผู้ผลิตออกมา
ม ครับ
เป็นต้นน้ำของควายงามศรีธาตุอุดรแล้วเนี่ยครับ
เพชรอุดรนี่พ่อคนบีดเองกับมือเลยเนาะ
ครับ ออกออกที่นี่แหละครับประจำครับ
ออกดีเลย มีคนสงสัยหลายว่าแม่ของเพชรอุดรนี่คือลูกตัวไหน
แม่เพชรอุดรนี่ผมบ่รู้จักพ่อบ่รู้จักพ่อมันได้เพราะว่าพ่อก็ซื้อเห็นว่าเบิ่งแล้วมันก็เข้าตำราว่าควายแม่พันธุ์แต่แต่กี้บ่ได้บ่ได้คัดเรียกว่าสายพันธุ์พ่อนั่นแม่นี่
อ๋อ อ
ซื้อแบบว่าเอาสายตาวัดว่าเอ้ควายแม่นี่คือเป็นตาส่งลูกควายแม่คือเป็นตาเป็นแม่พันธุ์แต่พ่อก็ซื้อมาพ่อบ่รู้จักพ่อของมันเลย
ื ม อ๋อบ่รู้จักพ่อของมันเลยคือแม่ดอกคุณนี่บอกพ่อ
แม่น
แม่แม่ตัวเดียวกับที่อยู่กับอ่าของหมออีทบ่
ครับ
ตัวนั้นเลยบ่
แม่นครับ
แม่ดอกคุณ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นขอยข้อใจครับอันนี้คือจากเจ้าของตัวจริงนะครับ <laughs> แล้วเพชรอุดรพ่อเพิ่นเลยตัวสายในเพชรอุดรมาดิพ่อ
พ่อพ่อจะเพชรอุดรนี่ก็ก็บ่มีสายเป็นควายที่ว่าพ่อไปเดินตลาดตลาดโคกระบือเขานี่ขอนแก่นตลาดบ้านลุบนี่
ออกตลาดลงลูกพรแก่นนี่เนาะ
ครับ พ่อไปเห็น ไปเห็นมันเขาเจ้ากำลังต่อกันเขาเจ้ากำลังจูงญาติกันต่อกันอยู่เขาเขาเจ้าให้กันสองหมื่นสองหมื่นสามพันสามร้อยผู้เจ้าของควายเสี่ยวห้าร้อย
<laughs> ขาดจะสองไร่
ค่ากันอยู่สองร้อยแต่ว่าก็สิค่าสิเป็นควายพออยู่ดอกเขาเจ้าก็เลยบอกกันพอดีเขาเจ้าก็เลยย่างหนีพอดีย่างหนีปุ๊บพ่อก็เลยย่างเข้าไปจับเสียกมาเสี่ยวเท่าไหร่เท่าพ่อควายซั่นโยว่าเสี่ยวสองหมื่นสามพันห้าร้อยแล้วเพิ่นให้สามร้อยก็เลยบ่ขายซั่นมาคันห้าร้อยผมสิซื้อซั่นดอกเอามาให้ผมเลยซั่นดอกก็เลยจับเสียกมาก็เลยเซ็นเงินเพิ่นก็เบิ่งลักษณะมันที่ว่าพอเบิ่งแล้วตามสายตาพอตามความรู้สึกผมเบิ่งว่าควายตัวนี้เป็นควายทรงลูกแท้
<laughs> อ๋อ อืม
ตัวพ่อเพชรอุดรนี่เบิ่งกีบเบิ่งขาเบิ่งลำต้นลำตัวเบิ่งข้อเบิ่งตาเบิ่งลักษณะออกเขาเบิ่งปากเบิ่งหางเบิ่งเล็บเบิ่ง ตาดหน้าตาดหลังเบิ่งท้ายแล้วแม่ผมพ่อว่าคือโอเคแล้วนะแต่ว่ามันบ่สูงเด้
โอ้คักแล้ว อ๋อสูงหลายบ่ได้พ่อเพราะว่าตอนนั้นนะ
สูงประมาณร้อยร้อยสิบ่ถึงห้าสิบดอกร้อยสี่สิบห้าสี่สิบเจ็ดนี่ล่ะ
ร้อยสี่สิบปลายๆเนาะ อ๋อ
ก็แค่นั้นเอง
แต่ว่าควายสมัยก่อนก็บ่ค่อยสูงหลายหรอกมั้งตอนนั้นเนาะ
อืม ก็บ่ค่อยสูงหลาย แต่ว่า
ครับ
พ่อในตาพ่อมีความรู้สึกว่าควายตัวนี้ส่งลูกแน่พ่อพันธุ์
แล้ววันนี้ควายตัวนั้นนี่พ่อนี่ผสมไว้หลายตัววะนอกจากเพชรอุดรแล้วมีตัวอื่นอีกวะ
มันมีอยู่มันก็บ่ยั่งดอกซุมื้อนี้มันมันหายสาบสูญไปโดย
ไป ไปไปแล้ว
แบบว่าในในพศนั้นขณะนั้นเวลานั้นคนก็บ่สงวนควายปานนี้
อ๋อ
คันตกมาก็บ่นำกันว่าตกอยู่ไสอยู่ไสจนว่าขายกันทอดตลาดทอดหยังไปจนว่าหมดแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
จนว่าบ่มีวันสิจำแล้วก็มันก็งงแงหามันบ่มีแล้วนะ
อ๋อ
สว่าเฮาสิมา ลุกกันว่าเริ่มเลี้ยงควายเริ่มพัฒนาควายมันมันไปมันหมดแล้วนะ
อืม
อืม
แล้วควายพ่อเพชรอุดรอยู่กับพ่อโดนบ่ตอนนั้นนะไม่อยู่กับพ่อ
พ่อพ่อพ่อเพชรอุดร
พ่อสองปีสามปีบ่ ครับ
อยู่ประมาณจักสามปี
สามปีพุ่นน่ะ
แม่น
เว้ยลูกหลานซื้อมาเต็มอยู่บ่
เต็มแล้วมันก็บ่ยั่งแล้วล่ะมันเขาเจ้าก็ขายไป
แสดงว่ายังอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นสายไหน เนาะจำบ่ได้บ่
มันก็เซิงทั่วไปก็บ่แม่นว่า
อืม
ก็เพราะกะตะกี้ก็เลี้ยงนำทงเนาะผู้ใดก็เซิงก็เซิงกันทั่วไปมันก็เซิงไปเรื่อยๆก็บ่ได้เก็บเงินซ้ำแหมตะกี้
อ๋อ
สมัยตะกี้
บ่ได้เข้ามาเซิงกับเซิงเลย
แม่น
บัดนี้เพชรอุดรนี่เป็นลูกของแม่ดอกคูณ
ครับ
แม่ดอกคูณนี่ใหญ่บ่พ่อ
แม่ละคุณบ่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบสี่นี่ล่ะ
อ๋อผสมออกมาแต่ว่าเพชรอุดรนี่สูงร้อยห้าสิบกว่าอยู่มั้งตอนนั้นหรือหกสิบถึงบ่
แม่นเพชรอุดรสูงร้อยห้าสิบกว่าอยู่ ร้อยห้าสิบ หกสิบห้าสิบหกหกสูงร้อยห้าสิบ
ห้าสิบกว่าๆแล้วเกือบหกสิบพุ่นละมั้งตัว
ห้าสิบแม่นแต่หกสิบพุ่นละ
อืมแล้วบัดนี้ดิอยู่กับพ่อตัวว่าเพชรอุดร ก่อนที่ไป
อุดรก็บ่อยู่โดนเด้เพราะอุดรมันเกิดมาบ่ออกมาได้ปีหนึ่งปีสองสองปีกว่าเริ่มแข่งเข้างานเกษตรอีสานขอนแก่นก็ชนะมา
ครับ
ปี ชนะมาแล้วบัดนี้ พันหนึ่งคู่ ย่างเข้าปีที่สาม
ครับ
พ่อก็เลยได้ขายให้ปีเล็ก
อ๋อตีเลขฟาร์มเลยเนาะ
เล็กนกค่าครับกลับไปเป็นมือแรก
ครับ อืมตอนนั้นพ่อได้ผสมไว้หลายป่ะเพชรอุดรตอนอยู่กับพ่อ
อุดร ก็บ่หลายแล้วก็ มันบ่เกิน ที่ห้าหกแม่ดอกที่แต่ว่าลูกมันก็บ่ได้นำไว้ก็ดีคู่โตอยู่
อ๋อ ครับ ดีคือตัวเนาะ
ครับ ตัว
แล้วบัด <coughs> แล้วบัดนี้นี่เพชรอุดร ลูกเขานี่เป็นยังไงเอกลักษณ์ลูกเขานี่
เอกลักษณ์ลูกเขามันสิมีแบบว่าปลายหูบิดตัวเพชรอุดร
อ้าวแม่นี่เรียกว่าลูกเพชรอุดรพ่อแม่แม่ซื้อจากแม่นี่
แม่นี่แม่นี่ลูกเพชรอุดรนี่ แม่เพชรน้ำหนึ่งลูกเพชรอุดรครับนี่
เพชรน้ำหนึ่งหรืออีอ้วนนี่วะ
ครับนี่
เป
เบิ่งิหูมัน
ดสูงครับ
นี่หูมันมันหูพ่อ
อ่ะเบิ่งปลายหูบิดด้วยพ่อปลายหูบิดหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ขาหูมันสิบิดนี่
สำหรับเทคนิคการเบิ้งนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็จะจะลองดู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 หูข้างใน
หูข้างในสีขาวพอหรือไง
ดูข้างมันมันจะเป็นมันจะเป็นเป็นถ้อยเป็นถ้อยมาคือดอกบัวนี่นี่
อืม
เป็นช่องเป็นช่องครับนี่นี่เป็นแถวเป็นแถวมันนี่
อ๋อเป็นกีบเป็นกีบเลยบอกว่า อ๋อหูเป็นแถวเป็นแถว
อืมอืมอืม อืม แมนเป็นใบคือดอกบัวซ้อนกันนี่แล้วก็ลำ
อ๋อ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 อันนี้ที่เป็นกีบหนึ่งกีบสองที่เนาะ
ครับครับครับแมน
เอ
แล้วแล้วแล้วซับลำคอนี่สิใหญ่เด้
อ
ใหญ่ลึกเป็นแบบกล้วยเถือข้อตูดเลย
เป็นคอตรวจมันคือคอควายเบมาเถอะคอควายผูเลย
สายเพชรอุดรครับ ครับ แล้วลงมาแข้งขาสิใหญ่ ถุงน่องสีขาวแล้วก็เล็บสีใหญ่ตั้ง เล็บน้อยสิกอดชิด
อืม
ติด
อ๋อ
ติดเลยบ่บ่ได้ห่างเด้
เรียบร้อยสิกอดติดเลย
ติดเลยเกาะติดปั๊บเลยนี่มันมันเบิ่งมันบ่คือเกาะอื่นเด้
โอ้โอ้นี่ก็เพิ่งรู้แล้วครับดิ
อืม แล้วก็ลูกบักพร้าวกว้าง
เออปลากว้างโอ้กระเพรากว้าง
เอิกกว้าง เอาก็ ไปดู
ลงไป
ไปไป
โอ้เศษน้ำหอมฟินนี่มันฟินอีหลีเนาะ ควายตอมสุคอกเอาโลด <chuckles>
อ๋ออะไรนี่ไหม
นี่สังเกตครับ ถ้าดูดูครับครับไปเลยไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะคะ
ดูเอ่อเนี่ยดู ดูอกมะพร้าว อกมะพร้าวปากเอาปากก้อนปากเขาสิใหญ่ จมูกสิใหญ่ ตามีกระเบะกระเบี้ยสีขาวแก้มจ้ำ แก้มจ้ำอ่องอ่องน้อยแล้วก็อ่องใหญ่ แล้วก็ เอิกสิกว้าง กว้างเป็นหมอกระทะ ใหญ่ตึงลึงเลยเนี่ย
โอ
สิบ่ย้อนบ่ย่าน
้ สิบุยอมยักโอ้
ครับสิหัดปิ้งเลย นี่
ใหญ่กว้างเนาะว่ามันใหญ่ย้อนบ่พ่อ
ครับใหญ่กว้างกว้างแล้วก็ลึก
อืม
ลำคอสิใหญ่ ลำคอสิใหญ่ปึ๊กกายสิกายเลย มันจะกายจากกระบาลมาเลยมันจะกายมากายมากายมาเลย
อ๋อคำว่าคอกายคือเพี้ยกันหมดเลย
ครับมาเลยมาเลยมาเลย ออกมาท้องสิลึกท้องอุ้มบาท
คำ คำว่าบิดนี่บิดคักเนาะ
ครับ
บิดแล้วก็เป็นพู่เป็นพวง
ครับ
บิดจนแอนแหละครับดิ
ออกมา
แล้วเป็นจีบ
พวกเราบิด
เป็นเป็น
ดอกบัว
บิดจนแอนแล้วพวกเลย
กลีบดอก
อืม แล้วและและอาท้องนี่
นี่ อ๋อบิดคือที่มีอันนี้แล้วตัวนี้
อืมเป็นเป็นริ้วบิดเลย
เออมันเป็นมันจิ๊บเลยมันปิ๊บไปเลย
โอ้
อืม
แล้วเอาท้องสีใหญ่ ท้องสีใหญ่ใหญ่ใหญ่ท้อง ลูกตัวนี้ท้องนี่ลูกบักยกนะครับได้นี่เด้อ
เอาอีกแล้วยกอีกแล้ว
นั่นนั่น นั่น
ท้อง
ไม่พูดไหนตุน
มื้อนี้พ่อพันธุ์เพิ่นก็มามาจอบอยู่เดี๋ยวนี้พ่อพันธุ์เพิ่นมาจอบ
เออ เออ
แต่เพิ่นเพิ่นความหมายเพิ่นนั่นนี่เพิ่นคาดหวังแล้วเจ้าของบักยกอยู่เนี่ยท่านลูกอีเพชรโตออกมาเมื่อใดบักยกอยู่เนี่ยนี่
โอ้
เปอร์เซ็นต์บักยกอยู่เนี่ยนี่
เออ
มาอย่างแรงเลยครับ
อืม
พอได้
มาอย่างแรงเลย
มีเปอร์เซ็นต์ได้แชมป์สูงแล้วครับ
ไม่
เสื่อมตัวเดียวเท่านั้น
มามามาดูหางครับมาดูท้ายท้ายครับดูท้าย
ค่ะ
ดูท้ายเขาท้ายเขากว้าง กว้างครับกว้าง
อืม
กว้างโค่นหางนี่ใหญ่ แล้วสิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าลัน
ห้าล้านอ้วนเจ้าเบิ่งไว้
ครับแล้วหีอีปีนี่สีดำใหญ่ครับ ดำใหญ่สีบ่แดงสีดำสีชมพูเลยเพื่อแล้วก็หีสองครับ
ยิ้มสองอืม
ครับหีสองเป็นไฟงามคือดอกโพใบโพน
อื
แล้วขาหลังสิ
ม
ขีดขีดลงมา
โอ้เบิ้งนะครับนี่
ครับอันนี้มาหัวนมครับมาทางไหน
เบิ้งนม
มาทางนี้
โอ้พ่อผมเคยเปิดจุดแสได้ดิเปิดที่แรกได้ดิ
หัวนมครับ หัวนมสียาวประมาณจัก
อย่างละเอียดเลย
หัวนมสียาวประมาณจักจักนิ้วมือแต่ว่าใหญ่
ค่ะ
นี่หัวนมนี่ นี่การผลิตลูก
อื
หัวนมหัวนมสุดยอดของค่อยแม่
ม
การของค่อยแม่
โอ้แต่ว่าหางนี่คักเนาะ
อ๋อ
ครับหางยาว
หางเพื่อนนี่โอ้ หางยาวใหญ่ดีขนาด
หางใหญ่สียาวไฟหางสีซื่อเหยียดตก กระนองน้อย
อืม
จ้ะ นี่คือสายเพชรเอกลักษณ์ของสายเพชรอุดรครับ ช่วงนี้ผมไปทับผมไปทับกับจกยูเนียเขา คือเป้าหมายและก็อนาคต คิดว่าออกมานี่ ผมบอกว่าตั้งแต่ร้อยผมจะให้มันเกินร้อยไปเลย
อืม
ลูกตัวนี้ใส่เกินร้อยเลย จะให้ดังจนไม่วันดังลูกตัวนี้
เออ
ป๊าดโถ
โทษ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 
ครับ ในเป้าหมาย
โอ้เจ้าของคอควายเด็กที่ว่าด้อยอย่างเงี้ย
คุ้มค่ากับการพา อั่น ชม
เออ
ทริปอยู่นี่เนาะ
พ่ออย่างเดียวแล้วพ่อจะดีครับ คนหางนี่ขนาดขนาดขนาด ไปหางกันยังไงนะคุณ
อืมมันเส้นใหญ่เส้นหางมันใหญ่
เออ
เวลาสิพิสูจน์เอง
นี่นี่แหละครับถ้าเฮาถ้าเฮาคิดว่าอยากจะจับควายดีๆอยากจะเลี้ยงควายที่แม่พันธุ์มันมาตรฐานเป็นแม่บอกที่สมบูรณ์ที่สุดถือลักษณะตามทัศน
ว่าเท่าไหร่นี่
ทัศนีของควายไทย
เอากาดู
เฮาต้องเลือกคือจังซี่ครับเลือกคือจังซี่เบิ่งที่ผมผมบ่
จ้ะ
อะไรนะ
ปิดบังผมสิเปิดเผยให้พี่น้องได้
อืม
ได้รู้ทุกคนว่าคือเลี้ยงจังซี่
อ่ะมือดีสบายวัดความสูงฝ่ายไอ้แม่เพชรน้ำหนึ่งนะครับมือนี้
จั่งใด จั่งใดสิเลือกได้แบบนี้ซั้นนะ
มันมันก็หายากอยู่ครับว่ามันหาง่ายๆเลยครับเด้อหายากครับหายาก
<laughs> หั้นแหล้ว
ร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าอยู่ห้าสิบสี่แล้วมันข้างหินเลยนึงไอ้สมมติว่าร้อยห้าสิบสี่บวกครับ
อืม
โอ้แม่พันมาธรรมดาร้อยห้าสิบสี่ แม่เนี่ยต้องไปเดี๋ยวพ่อ
ที่อยู่ อยู่ในนี้นี่ควายทุกตัวนี่สิเป็นแม่นี่เป็นเป็นผู้พาไป
เออเป็นจ้าฝูง
ครับแบบว่าไปไสนี่สินำก้นแม่นี่ไปเลยเพราะอยู่นี่หลายๆตัวนี่ สิเป็นผู้พาไปเป็นผู้พากินเป็นผู้พาไปสถานที่บ่อนใดเคยกินคือตัวนี้ต้องนำหน้า
อืม
ไปถึงบ่อนกินแล้วก็พาหมู่กินถึงเวลากลับก็พาหมู่กลับ ถ้าไปอยากไปใกล้สิ่งใกล้ของนะเฮาเอิ้นใส่บาทเดียวมันสิลบปั๊บเลยบ่บ่บ่ยอมกินเฮาบ่นี่บ่ บ่ดื้อ
เป็นจ่าฝูง
บ่ได้ยาก อืม
อ่ะเบิ่งผลงานเพื่อนบ่ดีพ่อนะ
บาดนี้ให้สมเกียรติขึ้นขี่แล้วได้
<laughs>
ขี้ขี้ได้ขี้ได้ไม่เป็นไรขี้ได้เลย กินเลยไม่เป็นไรขี้ได้
อ่ะเบิ้ง
อย่า
พ่อเดือนแล้วเลยตัวนี้
จึ๊บ
เข้าในห้าเดือนเต็มนะครับ นี่นะครับกล้วยเชียงกล้วยหูครับชี้ได้ครับชี้ได้ดูครับดู
โอ้โห โอ้ กินอะไรค่อยแม่จะมา
ครับ
โอ้ปานควายผู
อันเดี๋ยวนี้มันเป็นศาสดาของกล้วยแล้วกล้วยตัวนี้
เป็นศาสดาของเป็นต้นแบบของควายแล้ววะ
เป็นศาสดาครับ เป็นศาสดากล้วยแล้วครับกล้วยตัวนี้
โอ
ผู้ใดมาให้พ้อได้เท่าไรผมก็ยังไม่ทันได้ขายครับ
มันหายากอยู่เด้จ้ะ
มีเขาไปให้หลายสุดจากล้านแล้วพ่อเธอดิ
บ่มี ความมาให้นี่ก็ต่างคนต่างให้แล้วคนก็ให้ห้าห้าแสนสาม
ครับ
อืม
แสนก็แต่คน
ครับ
อืม
สิให้เนาะ
เออ
แล้วคนก็ให้ล้านล้านห้าสอง
จ้ะ
อ่า
ล้านสามล้านก็แต่เพิ่นสิให้เพราะว่าเฮาบ่ได้ขายให้เฮาก็ฟังไว้ซื่อๆ
แต่ว่าไฮไลท์สุดที่คือสามล้านแล้วตอนนี้
อืม
สามล้านสามล้านกว่านี่ล่ะ
อือหือแพ้ก็เบ้นมาดิครับ
เอาขี่เอาขี่
อืมควายยังไงเหรอ
นี่คือครับดูครับดูแข้งขาดูลักษณะดูไว้ถ้าผู้ใดเป็นนิสัย
อืมบ่บัว อืมโอ้โหโลกโอ้โห
ให้สังเกตไว้
จีบก็ต้องชิดต้องพ่อว่าจีบ
คิดครับคิดบ่มีบันบ่หักบ่แอน
ชิดแบบกอด
ตั้ง
ได้หลายอย่างเด้
ครับ
หูเล็บ
สเต็ปนี่สเต็ปลูกเพชรอุดรขาขาขาค่อยแบนสเก็ตแล้วนี่จังสี่แล้วขาค่อยลูกเพชรอ่ะ อืม
มาเบิ่งต้นน้ำแล้วเนาะมาเบิ่งต้นแบบ จาก อั่น
เอาเบิ่งลูกเพิ่นมาดิกับผู้
เจ้าของเลยนะคะ
มันก็มีแต่นอนกับนอนก็ได้
พญาบ่ตัวนี้
มันหนัก
อ้วนคือแม่ใช่ไหม
หนักเนื้อหนักหนัง
ลบลบ
ชื่อหยังคะนี่แม่น้องอันนี้
เดือนเพ็ญครับน้องเดือน
เดือนเพ็ญ
น้องเดือนเพ็ญ
เพ็ญครับน้องเดือนเพ็ญ
เป็ด
อายุกี่เดือนคะ
อายุได้สิบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเท่าแล้วครับ
อืมใหญ่แท้
ทำไม
<laughs> ใหญ่แท้
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะปู
ใช่
ท้ายหาง
โอ
ไง้ปิจุไงปิเพิ่นเนี่ยหางยาว
น้องสาวของพี่ปอหนึ่งก็สิเลยตัวนี้
เดินไงลูก ยืนไหมลูกยืนไหม ยืนสวยแล้ว
ขอบเป็นใบโพธิ์คือแม่เลยเนาะค่ะ
อ่านั่นใช่ใช่ใช่จริง
เนี่ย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 
ตัวนี้แยกเพื่อนกันอยู่กับพี่ปอหนึ่งเนาะใช่ไหมพ่อ
ครับที่ก็ปหนึ่งครับพี่ครับ
น้องอ่าเพชรพญาเพื่อนไหม
การทับหลังเนี่ยมันสิมันสิตรงเลยได้ครับ
โอ้เปเลยเนาะ
แม่นมันสิว่าเอ็นบ่หักบ่นั่นเลยมันสิตรงมันสิกลายกันมาหมดเลยแต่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 ที่ที่เอาเนี้ย
โอ้ใหญ่แท้เลย
มีคนมาเขาให้ราคาให้ฟังเท่าไหร่แล้วคะพ่อ
ถึงล้านพวกเขาเนี่ย
อื
ล้านกว่าแล้วโอ้
ม เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งหูมันได้แม่เลย
เก็บไว้ก่อนเออหูกับหูก็ได้แม่
หูเป็น
เออโหได้แม่
แล้วครับหูอุดร
หูแบบอันอหย่างเกาะพ่ออหย่างนะคะ
ครับครับดิ เออ
เพชรอุดรหูควันล่ำครับ
หูอะฟ้อนรำแล้วก็เป็นกีบบัวซั่นบ่จ้ะ
ครับเป็นกีบบัวอีกครับกีบบัว
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
มักมักเนี่ยอันเป็นริ้วกีบบัวนี่แหม
อืม นั่นแหละเป็นเอกลักษณ์ที่เขารักษาไว้ของเขา
อืม
แข้งขาสีใหญ่
ลองไปเบิ่งอยู่คอกดูมีบ่ริ้วกีบบัว
อืมจัก
เอาทอง
บ่เคยสังเกตจักเทื่อ ลองสังเกตเบิ่งคอกเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง
เอาสังเกตไหมครับพ่อเราโอ้เราเปิดร้านแล้วครับนี่สายเพชรอุดร
เอาลางเทื่อเราบ่ได้สังเกตเดะบางมุมก็ได้
อืม
มันก็บ่แน่หรอกครับแนวขายฮอดมื้อสิขายก็สิขายได้ดอก
อืมเนาะ
อืออันนี้เราบ่ทันได้ขายเราก็เว้าหลายๆไว้ จั่งอยากให้เพิ่นซื้อ
อืม
อืม
<laughs>
เพิ่นกล้าซื้อก็แสดงเพิ่นบ่มั่นใจเต็มร้อยใจเกินร้อย
เออเมื่อกล้าซื้อก็ต้องใจเกินร้อยเนาะ
ใจเกินร้อยเพิ่นกล้าซื้อ
ลูกภูพญา
ผู้พญาครับ
ตัวนี้ลูกภูพญาลูกพ่อเดียวแม่เดียวกับเพชรพญาของพี่ปอนึงครับตัวนี้
เออเออนั่นล่ะ
พ่อเดียวแม่เดียวกัน
อืม
โอ้ ใหญ่คัก เล็บ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้า
เล็บกอดคือแม่
ควายตัวนี้ได้จักลูกแล้วพ่อ
ห้าตัวตัวหกได้ทอง
อืม
แต่ตัวแม่หมด
นี่แต่ตัวแม่หมด
หมดตัวนี้ผู้ใดก็ว่าให้เป็นตัวเถิกแม่แม่ลูกบักยกเขาว่า
อืม
ให้เป็นตัวเถิกแม่แม่ลูกบักยกเขาว่า
โอ้ผมญาติคันคันเป็นตัวเธอเจ้าของบักโยกันสิบ่หวนนี่เราท่าอะไรเนี่ย
โอ้ ยนอนบ่หลับแล้วพ่อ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 แล้วผมจะไปแทนพ่อไว้เด้อ
ฮะ พอนะพอเนาะใครเรียกบักโยกไปช้าดีว่าเลยตัว
ผมจะไปแทนพ่อเนี่ยพ่อผมจะไปแทนพ่ออยู่หั่นแล้ว
มักตัวหูแล้วผมนะ
โอ้ตัวนี้งามเลยตัวนี้
ตัวลูกบักอันนั้นตัว
ลูกบอกได้พ่อ
ลูกบักปานสุรินทร์ตัวโอ้ตัวลูกมันบ่
ตัวลูกไหม
ลูกผู้พญาคือกันนั่นตัวลูกมันนั่น
อืม
โอ้ครูยายตัวนี้
นี่ลูกพ่อเดียวกันนี่แหละนี่
อายุสำคัญปะ
ตัวนั้นรุ่นอยู่
สิบเดือน
ของพ่อทับภูพญาไว้หลายโตเนาะค่ะ
อืมอยู่พุ่นตัวนึง ผู้พญา
อยู่ใส่พ่อ
ที่พักน้ำพุ่นตัวนึง
อ๋อ
อันน่ะที่เลือกพ่อพันธุ์ตัวนี้ทับเพราะ อั่น จุดเด่นตรงใดแหน่คะพ่อ
ผู้พญาบ่ครับ
จ้า
ผู้พญามันก็คันจุดเด่นมันก็มีขามีตูนมีตูมีความ ความลึกความกว้างนี่ล่ะครับความมาตรฐานความสามารถคือของพ่อพันธุ์นี่นะครับกล้ามเนื้อมันดีมันแน่นมันแก่น
อืม
มันบ่แหลวบ่เหลี่ยมผู้พญา
นะครับติดตาม